Zombie Apocalypse.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็มากับผมนะครับ Jamepoo Channel อีกเช่นเคยนะครับผม เราก็มาอยู่กันหน้าต่างเกม My Hero นั่นเอง ผมเนี่ย ไปหาเกมให้ทุกท่านได้เล่นได้ อ่าได้รับชมกันนะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ไปโหลดเล่นได้เลยฮะ เราเนี่ย เป็นอัศวินนั่นเองที่เราไปลุยด่านนั่นเองฮะ แต่ผมเนี่ย ได้มาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ผม เติมไปประมาณ สามสิบสาม บาทนะครับทุกคน แพ็กเกจนี้สุดคุ้มมาก คล้ายๆหลายคนเนี่ยอาจจะสายฟรีก็ได้นะ ผมเนี่ยจะเป็นสายเติมสักนิดสักหน่อยนะ เพราะว่า เติมนิดหน่อยอาจจิตแจ่มใสนั่นเองนะทุกคน มา แล้วก็พูดถึงเรื่องด่าน ดันเจียนลับนั่นเองนะครับผม นี่เลย ดินแดนลับหลายคนนั่นเองนะ เพราะว่า เราเนี่ย เชิญเพื่อนได้นะทุกคนมาเล่นกับเพื่อนได้นะโอเค ผมเนี่ยเชิญเพื่อนได้แค่คนเดียวนะ เพราะว่า เข้าไปลุยได้แค่สองคนนะ <laughs> ถ้าได้เล่นสี่คนเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเวลสูงๆหน่อยนะ นี่ผมก็จะมาเล่นถึงด่านที่ห้าแล้วนะทุกคน เพราะว่าดาวเนี่ยสำคัญมากเลยนะทุกคน เพราะว่าเราต้องเก็บดาวไปเรื่อยๆนะ ถึงจะปลดล็อกด่านใหม่ แล้วก็อาวุธใหม่ๆด้วยนะทุกคน นี่ผมก็มาถึงด่านปราสาทวิญญาณแล้วทุกคน นี่นี่รูปอะไรเอ่ยอยู่ข้างบนเนี่ย นี่มันจะได้สิ่งของไอ้พวกนี้ข้างบนนะ เพราะว่าเราเนี่ยมันหายากมาก เพราะว่าถ้าไปลุยด่านบอสเนี่ย คนเดียว ก็อาจจะไม่ไหวนะทุกคน
Nope.
เราได้ปืนขั้นสูงมาเนี่ย ผมเพิ่งเปิดเมื่อวานเลยนะ วันเนี้ยไอ้เมื่อวาน แล้วก็วันนี้เพิ่งมาเล่นนะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยว่า skill ของ ฉลามเนี่ย อู้ skill มาแต่ไกล อู้สิบสาม อู้แรงมากทุกคน แรงมากแรงมากขอบ ขอบสีทองเนี่ยแรงมากทุกคน อู้ critical ด้วยนะ ปาด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมต้องฆ่าตัวระเบิดก่อนเลย เกมภาพสวยมากทุกคน เฮ้ย ข้างล่างมีบอส เดี๋ยวผมขอจัดการก่อน เฮ้ย มีเลือดด้วยนะทุกคน ทุกคนไม่ต้องกลัวตายนะทุกคน เพราะว่ามันจะมี อ่า drop เก็บเลือดให้เราอยู่นะ นี่เราก็ เปิด มันจะมี skill ของเราอยู่นะ เพราะว่า skill ของเราแรงมาก อือ ผมอาจจะแหลกๆหน่อยนะคุณเพราะว่าผมอัดไปด้วยนะผมต้องขออภัยในเรื่องนี้ด้วย ไป ผมเนี่ยผมใส่ costume อยู่นะทุกคนเพราะว่า costume นี้แพงมาก โอ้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  ใส่ skill ไป อ้าวหมดแล้ว ผมต้องเก็บอ่า ความคืบหน้าเนี่ยไม่ให้ไปถึงร้อยทุกคนเพราะว่า เก็บความคืบหน้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะถึงปลดล็อกด่านบอสให้ด่านนี้นะครับ โอ้โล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 มาโอเค โอเคผมลืมเก็บโล่ <laughs> เรามาถึงด่านบอสแล้วนะครับผมไฟผีเฮ้ย อู้แรงมากแรงมากแรงมาก ใส่ skill ไป มอบโล่ ไม่ต้องโล่แล้วผมนี่ยิงอย่างเดียวเลยอัดอย่างเดียวเลย เย้ ได้สามดาวแล้วเราก็มาเปิดกล่องเอานะครับมันก็มีรูปมือเปิด ตันตันว้าวได้โอ้ได้ขอบสีฟ้ากับขอบม่วงนะทุกคน จิ้ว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 ปืนแรงมากเลยทุกคน ใครเนี่ยอย่าลืมโหลดไปเล่นกันนะครับผมกันเยอะๆเลยนะครับ ผมก็จะมาอธิบายเรื่อง skill นี่เข้ามาที่แมวเลยนะครับ เดินมาที่แมวเลยนะครับผม แล้วเราก็จะเลือก skill ได้อ่าสาม skill เพราะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมันจะเป็น ของต่างเลเวลนะต่างเลเวลเออเราจะใส่ได้เนี่ยเฉพาะเลเวลปลดเนี่ยปลดล็อกเนี่ยคือผมต้องเวลต่อไปนะคือเวลสิบนั่นเองถึงจะปลดล็อก skill ได้นะทุกคน skill ผมก็มีสาม skill แล้วเป็นไงล่ะ ถ้าเราเนี่ย มันจะมีใบอยู่นะทุกคนเราก็จะมาเดินเดินไปที่กล่อง นี่เลยเปิดกล่องสมบัตินี่เลย โอเค เราเนี่ยจะมีกล่องสมบัติสองอย่างนะคือกล่อง กล่องแรกเนี่ยจะเป็นกล่องหายากและ epic นะ อ่านั่นแหละ epic นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็กล่องอ่าข้ามขั้นเลยนะทุกคนนี่กล่องทองเลยนะทุกคน เราก็เก็บใบมาเนี่ย อ่าผมเก็บใบมาได้เนี่ยผมเปิดเปิดมาอย่างเดียวเลยทุกคนเพราะว่า ผมไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูแล้วก็ม้วน skill นี่คือเป็น skill ของเรากับของต่าง ต่าง skill นะเพราะว่าต่าง skill ที่เราที่เรายังไม่ปลดล็อกเนี่ยแล้วผมจะไปเปิดดูก่อนแป๊บนึง อ๋อแหลกแหลกแหลก ม้วนคัมภีร์เนี่ย ที่เราได้มานะครับเขาเราก็มาที่แมวตัวนี้เลยนะทุกคน เราก็มาที่แมวตัวนี้นี่นี่ตัวนี้เลยนะครับเดินมาเลยแล้วก็ นี่ต่างอัพ skill นะครับคืออัพ skill เป็นสองดาวนะครับผมอัพ skill เป็นสองดาวแล้วไอ้ม้วนคัมภีร์เนี่ยผมคิดว่า ต้องเก็บไปเรื่อยๆทุกคนเพราะว่ารายวันมันคือมันก็จะมีนะนี่การอัปเดตนะ การอัปเกรด นี่นะฮะเพราะว่าม้วนคัมภีร์ของเราเนี่ย เราต้องใช้เหมือนกันนะทุกคน นี่เห็นไหม เราเนี่ยเราต้องใช้คัมภีร์ที่ตรงกับสายเรานั่นเองนะครับผม เพิ่มทั้งหมดได้ไหม โอเค เพิ่มทั้งหมดไม่ได้นะ เพราะว่าเราต้องไปหานะ โอเค เราเนี่ย เราไปกดที่ตรงอะไรเอ่ยนะทุกคน ใน quest เนี่ย มันจะเป็น quest หลักของเรานะทุกคน เพราะว่าเราต้องมารับนะ รับทุกวันเลย เพราะว่า รางวัลผจญภัยนี่โคตรโคตรดีนะทุกคน เพราะว่า มันแจก อี เอ็กซ์ พี สูงมากนะ นี่เลย โว้ย เป็นหมื่นนะทุกคน รับไปเลยนะ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมก็รับถึงเป็นเลเวลสิบแล้วทุกคน เพราะว่าผมปลดล็อก skill ใหม่แล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะ เอา skill อีก skill นึงเนี่ย จะมาใส่ไว้ที่ช่อง skill นะ นี่นะครับผม คือบัตรเนี่ย เราต้องได้จาก ทำ quest นี้เท่านั้นนะครับ โอเค เราจะไปเปิดกันนะ หนึ่งกล่องเนี่ย เราจะเอาอะไรไปดีเนาะ นี่เลยนะครับผม combo นี่เลยนะครับ combo นั่นเองครับ สวมใส่เข้าไป มันก็ชี้ว่าให้เราใส่ในช่องไหนที่ว่างอยู่ ช่องนี้เลย ช่องเลเวลสิบเลยนะครับ โอเค เราก็มาดู skill กัน skill อะไรเนี่ย โอ้ lag ใช้ได้เลยนะคน เพราะว่าผมอัดไปด้วยนะ นี่เราก็มาที่กล่องนี้นะฮะ กล่องเปิดหีบนั่นเอง เราได้บัตรมาหนึ่งบัตรนะ นี่เราได้บัตรมาหนึ่งบัตรเราก็เปิดซื้อเอาเลยนะครับผมนะ อ่า หีบบัตรอาวุธนั่นเองนะ เราเปิดมาได้อะไร ตันตัน
Nope.
ตัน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  ตันตันตัน ยังออกยังไม่ออกมาอีก โอ้โห หายากนะ โล่ <laughs> โล่ไม้ โอ้โห หายากมากทุกคน
Nope.
จริงๆเชียว ขอบทองเนี่ย เราเนี่ย หาได้ยาก ใครอย่าลืมโหลดไปเล่นนะ เกมมันมากๆเลยทุกคน
Zombie Apocalypse.